จานนี้อร่อยมาก สั่งมา 2 จาน แล้วก็เกลี้ยงทั้ง 2 จานเลย วันนี้ไม่บอกแล้วกันครับว่าอยู่ร้านอะไร แต่หน้าเจ้าของก็อยู่บนจอเนี่ยแหละ เขาออก etax ไปลดภาษีได้ด้วยนะ เมนูแรกมาแล้วครับ
ไก่ทอดคำหอม
ไก่ชิ้นเบิ่มๆเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวและกระเทียมทอด กรอบสะใจมาก ไก่ไม่แห้งเลยฉ่ำมาก ต่อไปเป็นจานเด็ดของร้านเลยครับ
แกงรันจวน
รสจะเค็มๆ เปรี้ยวๆ กลมกล่อมมากๆ ซดได้ไม่เบื่อเลย ซี่โครงหมูคือนุ่มๆปูนิ่มกรอบๆกับน้ำยำเปรี้ยวหวาน
ยำส้มโอปูนิ่ม
และส้มโอฉ่ำๆ สดชื่นมาก
ยำเนื้อย่างมะเขือเทศสามสี
เป็นเนื้อเทนเดอร์ลอยย่าง กินพร้อมกับน้ำยำเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เนื้อนุ่มและอร่อยมาก ไม่ได้มีดีแค่ของคาวนะครับ ของหวานก็อร่อยไม่แพ้กัน
อินทนิลราดกะทิ
น้ำกะทิเขาหอมมาก รสเค็มๆ มันๆ ครับ อร่อยจริงๆ กินเกลี้ยงถึงหยดสุดท้าย อยากจะขอมาซดอีกสักถ้วยหนึ่ง
ข้าวเม่ากับไอติมกล้วยตาก
ข้าวเม่าทอดมาใหม่ๆ กินจานนี้แล้วลืมข้าวเม่าตามตลาดไปเลย ตัวไอศครีมจะออกหวานหน่อยนะครับ เป็นหวานธรรมชาติของกล้วยตาก กินคู่กับองค์ประกอบอื่นๆ ในจานแล้วเข้ากันมาก
เค้กช็อกโกแลตวิ่งวิ่งวิ่ง
ๆ เค้กช็อกโกแลตแน่นๆ ไม่หวานมาก ชอบไม่แพ้จานไหนเลย